มาดูต้นดอกทองอุไรกันครับเพื่อนๆ เหลืองอลามเต็มต้นเลยครับ สวยมากครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ ดูช่อดอกเขาครับ สวยงามนะครับ เหลืองอลามเต็มต้นเลยนะครับ มุมนี้ก็ตัดกับแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นตอนเช้าๆนะครับ สีเหลืองทอง แสงพระอาทิตย์ กับดอกทองอุไรสีเหลืองอลามเลยนะครับเนี่ย ช่วงเช้าๆนะครับ พาเพื่อนๆมาชมต้นทองอุไรนะครับ อันนี้ก็ดอกเขาเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นดอกทั้งปีนะครับ สำหรับทองอุไรเนี่ย เหลืองอลามดังทองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของผมสำหรับเพื่อนใหม่ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผม ทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปพร้อมกับ ดอกทองอุไรช่อนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม